ราบสวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วนะว่าจี้อะไรจะเข้าเพราะว่าเขา spoil มาตั้งแต่ตอนอัปเดตอีเวนต์การ์ดตัวละครอาทิตย์ที่แล้วแล้วนะครับผมแต่เราไม่รู้ความสามารถของน้องนะครับผมและตอนนี้เวลานี้เราก็จะได้รู้ความสามารถของจี้ที่มีชื่อว่ารองเท้าหมัดนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยก็ตรงตัวตามชื่อเลยเนาะความสามารถของคำว่าหมัดนะครับผมก็คือเมื่อก่อสร้างจะบ้าเหรอความสามารถของรองเท้านะครับผมก็คือเมื่อก่อสร้างนะครับผมมีโอกาส สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะที่จะเลือกย้ายนะครับผมไปยังพื้นที่ของฉันที่ต้องการได้เลยนะครับผมแล้วก็ความสามารถของหมัดเนาะเมื่อทะลุเตานะครับผมมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกทอยไปด้านหน้าด้านหลังนะครับผมเป็นหมัดที่ ไม่ต่อย แต่เป็นหมัดนะ ทำไมไม่ตั้งชื่อว่ารองเท้าสวิตช์เนี่ยเพราะว่าความสามารถเลือกทอยด้านหน้าด้านหลังอ่ะส่วนใหญ่มันจะขึ้นต้นด้วยคำว่าสวิตช์เนาะ เออแปลกๆนะครับผมรองเท้าหมัดแต่ไม่มีต่อยเฮ้ ก็จะมาอยู่สองจี้นะครับผมก็คืออ่าจี้ธรรมดานะครับผมกับจี้ Limited Edition ที่มีน้องบันนี่อยู่ข้างใน แล้วน้องบันนี่นักมวยนี่คืออะไรไหนลองเรามาอ่านกันดูซิเมื่อต่อยลูกเต๋าแล้วผ่านฝ่ายตรงข้ามนะครับผมเมื่อต่อยลูกเต๋าอะไรเมื่อทอยลูกเต๋าแล้วผ่านฝ่ายตรงข้ามนะครับผมมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผลัก ฝ่ายตรงข้ามไปยังพื้นที่ของฉันแบบสุ่มนะครับผม ฮะเดี๋ยว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผลักไปยังพื้นที่ที่ต้องการของฉันแบบสุ่ม ผลักไปยังพื้นที่ที่ต้องการแบบสุ่ม แปลกๆนะครับผม เมื่อฉันอยู่บนแลนด์มาร์คของฉันโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดักจับฝ่ายตรงข้ามอ่าฮะ นี่จะเป็นจี้ฟรีเหรอถ้าเป็นความสามารถเนี้ยความสามารถนี้เราเล่นกันไม่ได้แล้วนะที่ยืนยืนอยู่บนแลนด์มาร์คของฉันแล้วก็ดักจับเพราะว่าถ้าเกิดว่าศัตรูมีความสามารถต่อยแล้วเราอ่ะกำลังดักจับอยู่อ่ะถ้าเกิดว่าหมัดศัตรูออกอ่ะศัตรูจะต่อยเราก่อนที่เราจะโดนเราดักนะครับผมก็คือเราก็ปิวไปก่อนเนาะอันเนี้ยเขาก็เลยไม่ค่อยเล่นกันตอนนี้ เขาอาจจะก็มีอยู่นะครับผมนะความสามารถนี้เข้ามาแล้วก็มันก็ไม่ได้หายไปก็คือว่าเล่นไม่ได้แล้วนะครับผมความสามารถนี้ โอเคแต่เขาให้ฟรีมาก็ยินดีรับไว้นะครับผม ไม่ฟรีอ้าวฟรีนี่ อ๋อถ้าเกิด เป็นเจ้าของ บันนี่อ๋อ Limited Edition ก็จะได้ฟรีไปเลยเหรอถ้าเกิดว่ามีจี้ดีขนาดนี้แล้วอะจะหาจี้นี้มาทำไม สะสมยังไงล่ะครับ โอเค การหาจี้รองเท้าหมัดนะครับผม เราสามารถหาได้จากการที่เราจะต้องสะสมนะครับผมตำราจี้เครื่องรางล้มละลาย S เนาะทั้งหมด สี่ เล่มด้วยกันนะครับผม ซึ่งตำรานี้สามารถสะสมได้จากการหารองเท้านะครับผมนินจาเก่า A เนาะทั้งหมด สาม ชิ้นนะครับผม แล้วก็บันนี่ A บวกนะครับผมทั้งหมด สอง ชิ้นเนาะอ่ะสูตรเดิมเลยนะครับผม เราจะได้ A บวกครบก่อน แล้ว A เราจะได้ครบทีหลังนะครับผม เพราะว่า A จำนวนเยอะกว่า มันแน่อยู่แล้ว ส่วนจี้อื่นนะครับผมจี้เป็นจี้ที่เขาคิดว่าเป็นล้มละลายด้วยเนาะก็จะมีรองเท้าโรดอบนะครับผมอันนี้ก็ค่อนข้างใช้ได้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าจะเล่นสายล้มจริงๆอ่ะก็จะใช้เป็นเรืออวกาศ drop แทนมากกว่าเนาะเพราะว่ามันจะเพิ่มค่าทางคูณ สองสี่แปด ไปด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าโรลเลอร์ทาสีนะครับผมแลกน้อยลงมาหน่อยก็คือ สาม ชิ้น อือฮึส่วนหนึ่งชิ้นก็จะเป็นแสงนะครับผมมีแค่หาแค่สามชิ้นเองเหรอ น้อยจัง เออและอันนี้นะครับผมก็จะเป็นหินอัญเชิญ Limited Edition สีชมพูนะครับผมก็เอามาแลกเปลี่ยน ใช้คำว่าแลกเปลี่ยนแสดงว่าจี้เดิมเราจะหายไปใช่ไหม ปกติการอัพ Limited Edition จี้เดิมจะไม่หาย อ๋อ จี้เดิมหาย จี้เดิมหาย แต่ถ้าเป็นตัวละครอัพเป็นตำนานอะตัวละคร Evo จะไม่หายใช่ไหม ใช่ แต่จี้จะหายนะครับผม โอเคเอ่อไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมล่ะ ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ก็สูตรเดิมเนาะความสามารถในการวาร์ปกับเมืองของเราเมื่อก่อสร้างนะครับผม สูงสุดที่ไม่ใช่เป็นที่ถูกปลุกหรือว่าถูก dark อะไรพวกนั้นอ่ะ มันก็จะได้สูงสุดแค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ แต่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าเราก่อสร้างบ่อย มันก็จะออกบ่อยนะครับผม อันนี้เอาไปเล่นกับตัวอะไรที่เดินหน้าถอยหลังศัตรู แล้วจะทำให้ศัตรูนั้นเกิดอะไรขึ้นสักหนึ่งอย่าง เอ๊ะ เราไม่คิดถึงตัวอดีตนะครับผม เราคิดถึงตัวอนาคตนะครับผม น้องคีมูลครับผม เออโห บอกได้เลยนะว่าจี้เนี้ยถ้าใครจะหาน้องคีมูลในอนาคตนะครับผมก็คือต้องมีแล้วล่ะ เพราะว่าน้องคีมูลนั้นถ้าเกิดว่าเดินผ่านศัตรูนะครับผม ศัตรูจะติดอะไร ตีนแมวนะครับผม และถ้าเกิดว่าเราว้าไปยังเมืองของเราอ่ะ ไอความสามารถขโมยตังจากตีนแมวอ่ะ ก็จะติดด้วย เห็นไหมมัน combo คอมจอยกันจะตาย แต่ลุงคิดว่าความสามารถของคีมูลที่ติด debuff ตีนแมวอ่ะ มันก็ต้องน่าจะไปอยู่ใน costume เพราะว่ามันเป็นความสามารถที่โหดมากนะครับผม ดังนั้นเตรียมเงินไว้ซะ ถ้าเกิดว่าใครจะหา skill ตีนแมวของคีมูลนะครับผมสำหรับวันนี้ลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่วันข้างหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้เวลานี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกันและเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือเรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับ ไปแล้วนะ จุ๊บชุบ